ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเผชิญกับการระบาดของโควิด -19
ปิดน่านฟ้าของไทยหลาย ๆ แห่งก็ต้องตัดสินใจลดจำนวนคนงานลง
สวัสดีครับ ผมนายชำนาญศรีสวัสดิ์นะครับ ชื่อเล่นว่าโกจงนะครับ เป็นประธานสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยครับ ผมก็คือนักประสบการณ์คนหนึ่งนะครับ ที่เติบโตจนได้ฉายาว่ารักหญ้ายันห้าดาว เด็ก0บาทสู่พันล้าน โดยใช้ธุรกิจท่องเที่ยวทางชีวิตเริ่มจากเด็กเสิร์ฟนะครับ reception ผู้จัดการโรงแรม 30 ปีที่แล้ว ได้เป็นมัคคุเทศก์จนได้เป็นประธานมัคคุเทศก์นะครับทำบริษัทนำเที่ยวเป็นคนที่ขายตั๋วบินเยอะสุดในภาคใต้ เรือนำเที่ยว วันนี้เติบโตจากเรือ 2 ลำเป็น 4-50 ลำ จากเรือหางยาวสปีดโบ๊ทมาเป็นเรือยอชต์ขนส่งนะครับตั้งแต่รถคัน 2 คันนะครับวันนี้เรามี 7-80 คัน ทัวร์ภายในประเทศ outbound และก็ inbound เราก็ทำอยู่ทำธุรกิจโรงแรมนะครับแต่เป็นโรงแรมขนาดเล็กต่อยอดมาทำร้านอาหารต่อ เราก็เข้าใจนะครับยังทำ theme park เล็กๆนะครับที่ชื่อว่า King Kong Park นะครับหน้าสระมรกตกระบี่นะครับซึ่งประสบความสำเร็จพอสมควรเช่นเดียวกันครับ ขอขยายคำว่า Tourism Crisis นะครับหลาย crisis ที่เราเจอมาหลายวิกฤตที่เราเจอมาในประเทศเราเนี่ยทำให้ผมเห็นว่าภาคท่องเที่ยวพวกเราเองไม่แข็งแรงเลยข้าวราคาตกนิดเดียว จำนำราคาข้าวมาทันที แต่ภาคท่องเที่ยวเนี่ยเราเจอโควิดไม่มีนักเที่ยวแม้แต่คนเดียว ทุกคนต้องหยุดอยู่กับที่ โควิดเนี่ยทำให้ผมเห็นว่าพวกเราไม่แข็งแรง ผมจะอาสาทำพวกเราแข็งแรงอย่างเช่นอยากมี Tourism Bank ไหมอยากมีสถาบันพัฒนาผู้นำการท่องเที่ยวทุกจังหวัดไหมรวมพลังกันเพื่อสร้างความสามัคคีคิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวไม่ใช่กระจุกในเมืองใดเมืองหนึ่ง ผมขอชื่นชมหมอชื่นชมกระทรวงสาธารณสุขนะครับแก้ปัญหาโควิดอย่างดีเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลกผมภูมิใจนะครับ แต่ภาคการท่องเที่ยวอย่างพวกเราล่ะครับจะเดินต่อรอดไหมยังมีกี่ชีวิตที่ต้องเลิกล้มในการทำธุรกิจท่องเที่ยววันนี้ผมก็อยากได้หมอมาดูแลเอกชนผมเลยตั้งชื่อว่า Tourism Clinic นะครับ เป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันภาคการท่องเที่ยวทุกสาขาอาชีพได้แข็งแรงขึ้น Tourism Platform เนี่ยคือมาช่วยเพิ่มศักยภาพให้เป็นแหล่ง Marketplace นะครับไม่ว่าคุณมีอาชีพอะไรเข้ามาขายในนี้ไหมหรือพวกเราจะเชื่อมกับ OTA ต่างชาติอย่างไรให้เรายังได้ประโยชน์อยู่บริษัทนำเที่ยวโรงแรมขนาดเล็กนะครับให้เข้าถึง Tourism Platform นี้ได้อย่างไรนะครับถ้าผมมีโอกาสได้เป็นประธานสภาตรงนี้ผมจะขับเคลื่อนให้ทุกภาคส่วนได้ประโยชน์แน่นอน มัคคุเทศก์ตกงานรู้สึกอย่างไร โรงแรมแขกไม่พอที่จะเปิดโรงแรมเนี่ยมันคืออะไรร้านต้องปิดแบบงงๆ บริษัทนำเที่ยวไปต่างประเทศเนี่ยไม่รู้อีกสักกี่วันอีกกี่ปีจึงจะเปิดได้ปกติ กับการที่ผมเคยทำงานหลากหลายอาชีพไม่น้อยกว่านะครับ10 สาขาอาชีพที่ผมตกผลึกและเข้าใจ พร้อมที่จะนำความเข้าใจที่ตกผลึกนี้นะครับแก้ปัญหาความเดือดร้อน ผมขออาสานะครับที่จะนำเพื่อนสมาชิกในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ